ค่ะพี่น้องนะคะนี่มาเบิ้งแกงเห็ดนี่พี่น้อง ปีนี้อันอันฝนมันตกแรงนั่นเพื่อนเห็ดมันเน่าหมดมันเละนะคะเห็ดมันเน่าเนาะได้แค่นี้นะเพื่อนวานะคะเนาะ นี่นะคะอัน ยำขนมจีนพี่น้องยำขนมจีนนะคะนี่ก็แตงกวานะคะ นี่ในนี้ก็เป็นลาบนะคะเพื่อนเนาะ ถั่วนะคะ
บักม่วง
ไอ้นี่หอมแดงใช่ไหม
หอมแดงน้ำจิ้ม
อุ้ยหอมแดงน้อยๆนะน้ำจิ้มบักม่วงนั่นพี่น้อง น้ำจิ้มบักม่วงนี่นี่บักม่วงหั่นอยู่ในนี้นะคะเพื่อน นี่นะคะพามาให้เบิ่งนิดนึงนะคะเพื่อน เมนูวันหยุดนะคะนี่เมนูวันหยุดอันนี้เป็นลาบเนาะ อันนี้เป็นลาบนะคะพี่น้องมาชมบรรยากาศ บรรยากาศดีๆนะคะท่ามกลางฝนจะตกนะคะเพื่อน นี่เนาะพามาให้ดูนะคะ ดีๆพี่น้องฝนก็จะตกนะคะ มามืดตึ๊บนะฝนตก ฝนตกทุกวันเลยพี่น้อง ฝนตกทุกวันเลยนะคะเพื่อนนี่เนาะ ฝนตกจนนั่นผักรากรากเน่าหมดแล้วเพื่อน ที่บ้านพี่ใบก็ผักเน่านะคะเพื่อนรากมันเน่านะพริกก็เน่านะคะเพื่อนน้ำมันขังก็เลยรากเน่านะคะ นี่เนาะ
กินก่อนได้ไหมเนี่ย
เตรียมจะกินกันแล้วนะคะ